สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99
กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับค่ายละครเรนโบว์เอนเตอร์เทนเมนต์โดยผู้จัดละครไฟแรงอย่างบิวเรนโบว์หรือคุณเบญญาดา โซต้าหยินที่มีผลงานมาแล้วมากมายอย่างซีรีส์แก๊งซ่าพาคิด ละครความหวังครั้งใหม่ความลับของแม่ รักไม่มีข้อแม้ และครั้งนี้กับละครวัยรุ่นแนวสยองขวัญที่ได้นักแสดงมากฝีมืออย่างเอพศินและจุดคำปัน พร้อมกับนักแสดงมากฝีมืออีกหลากหลายที่จะมาร่วมสร้างความสยองขวัญให้กับซีรีส์ชุด Student หลอนซ่อนผวาในตอนตัวตายตัวแทน ซึ่งจะออกอากาศเป็นตอนแรกในเร็วๆนี้
คือวันนี้ก็เป็นวันที่เรามั่นใจว่าทุกคนปลอดโควิดนะฮะ เพราะว่าเราอยู่กันอย่างใกล้ชิดในการทำงานกับวัยรุ่นนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึก เฮ้ยเราจะเล่นหรือเปล่าว่าเรื่อง student นะเราจะมาเป็นภารโรงหรือเปล่าเราก็ว่าก็เป็นอาจารย์นะครับ ก็มีบทเป็นบทที่ท้าทายอ่านไปก็มีอะไรซ่อนอยู่เยอะ แต่ว่าที่ท้าทายที่สุดก็คือได้ร่วมงานกับวัยรุ่น แล้วเป็นหนังวัยรุ่นด้วยนะครับ เป็นซีรีส์วัยรุ่น ซึ่งมันมี ธีมของความลึกลับนะครับ เป็น suspect เป็น horror โอ้โหหลายอย่างเลยทีเดียว แล้วน้องๆเนี่ยเป็นเลือดใหม่ เป็นนักแสดงที่ หน้าไม่โหล เพราะฉะนั้นคุณ เขาแสดงอะไรออกมาคุณก็ต้องเชื่อ เพราะว่า เขาคือ นักแสดงที่ ดึงความสามารถออกมาจากตัวเองจริง แล้วก็มีการร่ำเรียนมานะครับ เพราะแต่ละคนก็มี character ชัดเจนครับ ผมเชื่อว่าเป็นซีซั่นแรก เพราะว่าพอดูคือผมเห็น โปรเจกต์ที่แสดงโดยนักแสดงที่เรียนการแสดงมาเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์หรือเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะไม่มี character แต่ว่า ได้ตัวเองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ร่วมงานกับทุกคนเลยนะฮะ ยังไม่ได้เข้าฉากเลยแต่ว่า ทุกคนมี character ชัดเจน แล้วก็ เป็นที่จดจำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยห่วงเรื่องของบทบาทของแต่ละคนนะครับ เชื่อว่าเป็นตอนแรกครับ ชื่อเรื่องอะไรนะครับน้องๆยังไม่ทันถ่ายผมก็ลืมแล้วชื่อเรื่อง <laughs> Student หลอนซ่อนผวานะครับ EP แรกซีซั่นแรกนี่จะเป็น 8 ตอน ซึ่งมี เรื่องราวที่แตกต่างกันไป และนักแสดงที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จำหน้าไว้ ในตอนต่อๆไป เขาก็จะมาพลิกบทบาท เพื่อ ดึงเอาความสามารถของตัวเองมา ตอนนี้อาจจะใช้ความสามารถได้แค่แบบ 50% ตอนถัดไปอาจจะ 100% ก็ได้ หรือว่า บางทีอาจจะเปิดศักยภาพบางอย่างที่ เขาไม่เคยรู้และใครก็ไม่เคยรู้ก็ได้ ตรงนี้ มันเป็นความน่าสนใจของการเรียนการแสดง แล้วก็เอามาใช้จริงครับ
Student หลอน
เรื่องอะไรนะ
Student หลอนซ่อนผวา
ครับเร็วๆนี้ครับ รับรองว่าทุก EP มันจะมีความเข้มข้นแล้วก็แตกต่าง เพราะว่าทิศทางของซีรีส์ในระดับโลกนะฮะ มันไปได้สวยเลยทีเดียวในแอปพลิเคชันในอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีหลายช่องทางที่ ผมว่า น่าสนใจครับสำหรับโปรเจกต์นี้